ทำไมต้องกินอาหารเสริม Sharing with you นะคะ ก็วันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องประเด็นว่าทำไมต้องกินอาหารเสริม ทำไมต้องเสริมสารเสริมอาหารเข้าไป นะคะ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เรากินอาหารไม่พอ อาหารในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากินเยอะนะ แต่เรากินสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์เนี่ยไม่เพียงพอ และนี่เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดการเสื่อม พอร่างกายเราเสื่อมปุ๊บ หรือทำงานไม่เต็มฟังก์ชัน นี่จึงเป็นสาเหตุที่เกิดโรค ทุกวันนี้ทุกคนแบบว่าลองมองไปสิ โรงพยาบาลเอกชนผุดเป็นดอกเห็ด โรงพยาบาลรัฐคนไข้ไม่พอ คนป่วยเยอะขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง เบาหวาน ความดัน โรคสมอง โรคไขมัน ทุกอย่างตามมาหมดเลยนะคะ นี่เกิดจากการที่เรากินอาหารที่มีคุณประโยชน์ไม่เพียงพอ เรากินแต่อาหารที่มันมีพลังงานมากเกิน และสารอาหารห่วยๆเข้าไป โอเค เรามาฟังตรงนี้กันก่อนนะคะ ทำไมถึงกินไม่เพียงพอ อันดับแรก คนบอกว่าถ้าเรากินอาหาร 5 หมู่แล้ว 5 หมู่ มันถึงจริงๆไหม มื้อที่คุณกำลังจะกินถัดไป หรือมื้อก่อนหน้านี้ที่คุณจะมาดูคลิปนี้ คุณกินอะไร คุณสามารถเบรกดาวน์หรือแตกรายละเอียดออกมาได้ไหมว่า ในนั้นเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้าง และ 5 หมู่เนี่ยคืออะไร ท่องกันได้หรือเปล่า จำกันได้ไหมเดี๋ยวเราทวนความจำนะคะ 1. คาร์โบไฮเดรต carb อาหารจำพวกแป้ง 2. ไขมัน 3. โปรตีนนะคะ 4. ผัก 5. ผลไม้ เพิ่มเติม 6 นะคะ 6 นี่คือพวกโปรไบโอติกสิ่งมีชีวิต และย้อนกลับไปข้อที่ 5 ผลไม้เนี่ยมันจะเป็นพวกกลุ่มแร่ธาตุและสารพฤกษเคมี คุณเอาไปเปรียบเทียบซิในมื้อที่คุณกินผ่านมาเนี่ย คุณได้อะไร หลักๆอ่ะคุณได้อยู่ละคาร์โบไฮเดรต แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวอีก คุณรู้ไหมว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภท เชิงเดี่ยวและเชิงซ้อน และตัวที่มันมีประโยชน์เนี่ยคือเชิงซ้อน เชิงเดี่ยวเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ คือกลุ่มข้าวขาว แป้งนะคะ ขนมปัง พวกนี้แหละ เป็นตัวสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดโรค NCD รู้จักโรค NCD ไหมคะ โรคที่เรากล่าวกันก่อนหน้านี้เลย พวกความดันไขมันต่างๆ อันนี้คือโรคกลุ่ม NCD นะคะ คาร์โบไฮเดรตที่มีประโยชน์เชิงซ้อนเนี่ยคือข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หลายคนไม่ชอบทาน พวกนี้มีวิตามินที่สูงมากๆ และที่สำคัญมีไฟเบอร์ เวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยเรื่องของการดูดซับน้ำตาล และเอาน้ำตาลออกทางอุจจาระ อะไรที่มีประโยชน์เราไม่กิน นี่สวนทางหมดเลยนะ เห็นหรือยังคะ เริ่มเห็นภาพชัดหรือยัง ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ อยากจะบอกว่า และไออาหาร 5 หมู่เนี่ย ทุกคนรู้หรือเปล่าว่า ปริมาณที่ควรได้รับต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ ไม่ใช่กราฟนี้นะ อันนี้คือกราฟที่ดึกดำบรรพ์มากๆ ตั้งแต่เราเรียนตอนประถมนะคะ เป็นกราฟที่ทำให้ทุกวันนี้คนเข้าใจผิดและคนมีพฤติกรรมที่บริโภคมากเกินนะคะ กราฟใหม่เป็นกราฟนี้นะ เป็นพีระมิดนี้นะคะ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆระหว่างพีระมิดอันเดิมกับพีระมิดอันใหม่ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างนะคะ ข้างล่างสุดเนี่ยก็คือการเราต้องออกกำลังให้เยอะ ใช้กำลังให้เยอะ ยุคสมัยเปลี่ยนไป เรานั่งอยู่กับที่ ติดกับที่ นั่งอยู่กับออฟฟิศ พลังงานแทบจะไม่ใช้ กินไปก็เกินนะคะ และดูสิ ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย ไอ้สิ่งที่เราควรจะกินน่ะ กลับกินน้อย ไอ้ส่วนที่เราไม่ควรกินกลับกินเยอะ ทุกคนเห็นกราฟ2กราฟไหมคะ ให้ยึดตามกราฟอันใหม่นะคะ อันนี้เป็นกราฟที่ดีมากๆ ผักผลไม้ไฟเบอร์ให้เยอะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนให้เยอะ ตามมาด้วยโปรตีนนะคะ สิ่งที่น้อยสุดเนี่ยคืออะไร คือน้ำตาลและเกลือ เนื้อแดงเนี่ยกินให้น้อยนะคะ อันนี้จะส่งผลให้ดีที่สุดเลยเนาะ ใครที่มีพฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนนะคะ และยังไม่พอแค่นั้นนะคะ รู้ไหมว่าอาหารที่เราบริโภคทุกวันนี้ มันเป็นอุตสาหกรรมหมดเลยค่ะ เราไม่ได้กินเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เราไม่ได้กินไก่ที่มันวิ่งอยู่ในฟาร์ม เราไม่ได้กินหมูที่มันออกไปข้างนอกตากแดด กินหญ้ามีความสุข เรากินหมูที่มันขังเป็นห้องเป็นห้อง เรากินไก่ที่ไก่นั่งจุ๊บปุ๊นะคะ เพื่อเลี้ยงให้อ้วน เรากินเนื้อสัตว์ที่มันเร่งการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นยาเร่งโต สารเร่งเนื้อแดง ยาฆ่าเชื้อที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้รับเชื้อนะคะ ที่มันดื้อยาด้วย เรากินเนื้อสัตว์ทุกวันไปทุกวันบนโลกใบนี้เอาแค่แซลมอนก่อน จริงๆเนี่ยตัวแซลมอนเองเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเป็นแซลมอนแบบธรรมชาติ แต่ทุกวันนี้เรากินแซลมอนเลี้ยงค่ะ แล้วแซลมอนเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงด้วยอะไร เขาเลี้ยงด้วยอาหารสังเคราะห์ กลุ่มพวกน้ำมันปาล์ม ไขมันที่มันไม่ดี แล้วพวกนั้นมันจะหายไปไหน มันก็อยู่ในเนื้อแซลมอนนั่นแหละค่ะ พวกสารที่มันไม่ดีอะ แล้วเรากินแซลมอนอะแล้วสารมันจะหายไปไหน สารไม่หายจากโลกนี้นะคะ ย้อนกลับไปเรื่องวิทยาศาสตร์ตอนม.ปลายอีกรอบนึงเนาะ มันก็จะมาสะสมในร่างกายของคุณนั่นแหละค่ะ โอเค ถ้าบ้านคุณเลี้ยงหมูเอง แบบเป็นฟาร์มเปิดด้วยนะ เลี้ยงวัวเองแบบฟาร์มเปิด เลี้ยงไก่เองแบบฟาร์มเปิด เลี้ยงปลาเองแบบธรรมชาติ คุณกินได้โดยที่ไม่ต้อง concern เลยนะคะ แต่ว่าการกินพวกนี้ก็ดีกว่าไม่กินโอเคนะ มาถึงเรื่องเนื้อไปแล้ว เรื่องผักกันบ้าง ทุกวันนี้นะคะ เราปลูกผักโดยการเร่งการโตและตัดพันธุ์พืช ปรับปรุงสายพันธุ์ GMO ย้อนกลับไปเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่มีการปรับปรุงสายพันธุ์หรือยังไม่เป็นอุตสาหกรรมอย่างทุกวันนี้ การที่เราจะได้รับผักต้นหนึ่งนะคะ หรือผลไม้ลูกหนึ่งเนี่ย นางใช้ระยะเวลายาวนานมากๆกว่าที่จะสะสมสารอาหารจากดิน เข้ามาในผลของมัน ในต้นของมัน เปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ ปรับปรุงสายพันธุ์เร่งโตหมด ไม่กี่วันไม่กี่เดือนโตแล้ว นางไม่มีเวลานะคะ นางไม่มีเวลาที่จะสะสมสารอาหารในตัวนางเองนะ มันจึงทำให้ทุกวันนี้เวลาเรากินผักผลไม้เนี่ย ที่เรากินเข้าไปเนี่ย เราไม่รู้ต้นตอที่มาเนี่ย เราได้รับสารอาหารไม่ครบและไม่เพียงพอนะคะ ได้นะ แต่ได้ไม่เพียงพอนะคะ ให้เห็นภาพกันชัดๆนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์มากๆเลยนะคะ ปลูกกับน้ำได้อะไร ได้ยาฆ่าแมลง ได้ปุ๋ยเร่งโต แต่คุณไม่ได้สารอาหารนะ คุณอาจจะได้สารอาหารที่มันมาจากปุ๋ยเร่งโตนั่นแหละ แต่จริงๆเนี่ย มันต้องปลูกกับดิน เพราะว่าไวตามินและเกลือแร่เนี่ย แร่ธาตุที่เราต้องการเนี่ย มันมาจากดินค่ะ คุณไปปลูกจากน้ำเนี่ย คุณไม่ได้อะไรนะ เห็นภาพชัดยังคะ สรุปใจความให้สั้นๆอีกรอบหนึ่ง 1 เรากินสารอาหารไม่เพียงพอต่อวัน เพราะว่าอาหารเราไม่ได้กินดีขนาดนั้น ต่อให้คุณรวยคุณก็มีพฤติกรรมแย่ๆ โดยการกินอะไรที่อร่อย กินอะไรที่มีความสุขมากกว่า ไม่ได้กินสิ่งมีประโยชน์ 2 คุณกินผิด กินปริมาณไม่เพียงพอ บางอันที่ควรจะเยอะก็กลับน้อย บางอันที่ควรจะน้อยก็กลับเยอะ พีระมิดกลับตาลปัตร 3 คือทุกวันนี้ผักอาหารนะคะ หรือหมูหรืออะไรที่เรากินเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันมาจากอุตสาหกรรม มันผ่านการเร่งโต สารอาหารมันไม่ถึง และยังไม่รวมกับการมียาฆ่าแมลงด้วยนะคะ สารพิษตกค้างด้วย เห็นภาพยังชัด ชัดยังคะ ว่าทำไมเราต้องกินสารเสริมอาหาร เราไม่ได้เชียร์นะ บางคนเริ่มจะพิมพ์คอมเมนต์แอนตี้ละ อยากจะบอกว่า สารอาหารที่ดีควรได้รับจากอาหารยังเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่ณปัจจุบันนี้ เพราะเวลาเรากินพืชผักชนิดหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ได้วิตามินแค่ตัวเดียว เราได้พวกมันมาด้วย เราได้ตัวเกลือแร่มาด้วย เราได้ไฟเบอร์มาด้วย เราได้ไบโอฟลาโวนอยด์มาด้วยช่วยในการดูดซึม เราได้แคโรทีนอยด์เราได้พฤกษเคมีมาด้วย พวกเนี้ย มันจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายและช่วยกัน วิตามินเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้ตัวเดียวนะ เปรียบเทียบถ้าคุณไปซื้ออาหารเสริม1กระปุก เดี่ยวๆ กับการกินถั่ว1กำมือ การกินถั่ว1กำมือที่เป็นออร์แกนิก คุณได้คุณประโยชน์เยอะกว่า แน่นอน แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่พอ หรือบางครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่จะกินถั่ว เราก็เลยต้องไปพึ่งอาหารเสริม สิ่งที่เราจะพึ่งอันดับแรกคือ พึ่งตัวเราก่อน ปรับไลฟ์สไตล์เราก่อน กินอาหารในแต่ละวันให้มันถึงก่อน โอเคไหม เราค่อยไปอาหารเสริมทุกคนสติกลับมานะคะ มารู้จัก 2 คำนี้กันก่อนคือ macronutrient กับ micronutrient นะคะ ตรงตัวเลยค่ะ macronutrient คือกลุ่มอาหารนะคะที่มันให้พลังงานนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไขมันนะคะ โปรตีน พวกนี้ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยขาดกันหรอก อาจจะมีขาดบ้างนะคะ โปรตีนเนี่ยหลายคนขาดอย่างเช่นตัวเราก็อาจจะขาดเนาะ หรือคนที่ออกกำลังกายมากๆเนี่ยเขาก็จะขาดโปรตีนนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงเนี่ยเขาก็จะขาดโปรตีนได้ ส่วนไขมันเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราไม่ขาด แต่ว่าเราได้ไขมันที่ไม่ดีแทน ไขมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะทุกคนเนาะ มากไปก็ไม่ดี แต่ส่วนใหญ่เราได้ไขมันที่มันไม่ดีนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ micronutrient กันบ้าง micronutrient เนี่ยนะคะคือกลุ่มนะคะวิตามินและแร่ธาตุ ไอ้วิตามินแร่ธาตุเนี่ยร่างกายต้องการเพียงเล็กน้อยแต่ขาดไม่ได้นะ ฟังอีกรอบนะ ต้องการเพียงเล็กน้อยนะคะแต่ขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าขาดแล้วเนี่ยเป็นโรค แต่ถ้าไม่พอเนี่ยขาดแล้วเป็นโรคคืออะไร โรคที่เราท่องจำได้ไหม ปากนกกระจิบ ปากนกกระจอกนะคะ มือเท้าชานะคะ ตาเอนะคะจำได้ไหม อันนั้นคือขาดนะคะ ส่วนถ้ามันไม่พอจะทำให้เราเนี่ยเสื่อมก่อนวัย ไม่ว่าจะ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เบอร์เบอร์อองอองเครียดเป็นซึมเศร้านะคะ ตามมาด้วยโรคต่างๆ NCD นี่คือตัวปัญหาค่ะ นี่คือคนที่ขาดกันเยอะคือกลุ่ม micronutrient นะคะ อาทิเช่นวิตามิน A วิตามิน B E K นะคะ เกลือแร่โฟลิก วิตามิน C วิตามิน D อันนี้คือตัวอย่างนะคะ มาเข้าใจคำนิยามกันก่อนนะคะว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่แค่วิตามินอย่างเดียว อาหารเสริมอาจจะเป็นตัวกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็น BACC ทุกคนรู้จักกันไหมคะ Branched Chain Amino Acid ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อการสร้างสารสื่อประสาทในระบบประสาทนะคะ แล้วก็สร้างเอนไซม์ในการทำงานในเซลล์นะ และส่วนใหญ่เนี่ยคนแก่จะขาดตัวนี้นะคะ Branched Chain Amino Acid ส่วนใหญ่มันจะมีในกลุ่มเวย์ที่ออกกำลังกายเนาะนะคะ หรือเราจะไปซื้อ Branched Chain Amino Acid มากินก็ได้ แต่ถ้าคนที่กินเขาเรียกว่าอาหารที่ดีอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอนะคะ ต่อมานะคะ อาหารเสริมอาจจะเป็นกลุ่มกรดไขมันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปลานะคะ น้ำมันรำข้าว น้ำมัน Evening Primrose นะคะ พวกนี้เป็นกลุ่มไขมันหมดเลย และไขมันพวกนี้แหละค่ะ เป็นตัวการนะคะในการสร้างผนังเซลล์นะคะ และก็จะช่วยเรื่องของการลดการอักเสบของเซลล์ สำคัญแล้วนะ ต่อมานะคะ สมุนไพรนะคะ เป็นยาไม่ใช่วิตามิน โอเคนะ ติดเรื่องสมุนไพรไว้ก่อนเรามาอธิบายนะคะ อาหารเสริมอาจจะเป็นเกลือแร่แล้วก็วิตามินก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรเข้าใจเลยนะคะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยา คนละอย่างนะคะ เลิกเรียกผิดด้วยอันดับแรก อาหารเสริมมีไว้ป้องกันโรค ชะลอความเสื่อม ไม่ได้ไว้รักษาโรค แต่มันก็จะมีสารเสริมอาหารบางอย่างสามารถเอามารักษาโรคได้เช่นกัน แต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ ไม่ต้องไปคาดหวังที่เราจะกินอาหารเสริมแล้วเราจะรักษาโรคให้หายนะ แต่เรากินอาหารเสริมเพื่อป้องกันโรค สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้คนชราบ้านเราหรือผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยเกิดเป็นพิษได้เยอะมากๆ คือสมุนไพร สมุนไพรเป็นยานะคะ สมุนไพรคือยานะคะ ยาหรือสมุนไพรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะ ที่ร่างกายต้องกำจัดออก ในสภาวะปกติเนี่ยร่างกายไม่จำเป็นที่จะต้องรับยาหรือสมุนไพรนะคะ ใช้ในเฉพาะตอนที่เรามีโรคหรือคุณหมอสั่งให้ใช้ ยาและสมุนไพรเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันเลยนะคะ คือในเรื่องของขนาด ถ้าขนาดที่ใช้มันเกินเนี่ย เป็นพิษนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ ฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์ในการลดไข้ถูกไหมคะ ทุกคนคุ้นเคยช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่เขาห้ามกินติดต่อกัน 5 วันนะคะ ไม่งั้นเอนไซม์ในตับจะสูงและทำให้เป็นพิษต่อตับ สมุนไพรจัดเป็นยานะคะ อย่ากินมั่วซั่ว และสมุนไพรนะคะ อย่าให้คนแก่เอามากินมั่วซั่ว เพราะว่ามีพิษโลหะหนักกินได้ 1. ระวังเรื่องพิษโลหะหนักนะคะ 2. เรื่องปริมาณ 3 เรื่องระยะเวลาโอเคนะคะ เรื่องสมุนไพรมาถึงไวตามินกันบ้างนะคะ ไวตามินเนี่ยคือสารอินทรีย์นะคะทุกคน สารอินทรีย์เนี่ยเมื่อเผาแล้วจะได้ขี้เถ้า ถ้าเอาไวตามินเนี่ยไปเผาคุณจะได้ขี้เถ้านะ สารอินทรีย์คืออะไรบ้าง คาร์บอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน พวกนี้นะคะคือสิ่งมีชีวิตเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับ เพราะว่าเพื่อให้เซลล์เนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ไม่ผิดพลาดไม่พัง วิตามินไม่ใช่ยาอย่างที่บอกนะคะ เพราะร่างกายเนี่ยเราต้องการใช้วิตามินนะคะ และร่างกายของเราเนี่ยมีกลไกธรรมชาติที่จะใช้วิตามินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีพิษตกค้างค่ะ ถ้าไม่กินในขนาดที่สูงมากๆ แต่ในนี้นะคะ อาจารย์แพทย์เขียนไว้เลยว่า เท่าที่อาจารย์รักษามาไม่ค่อยเจอค่ะ เกลือแร่เนี่ยคืออะไรล่ะ อันดับแรกมาเข้าใจร่างกายกันก่อน ร่างกายมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยคาร์บอน 8% ไฮโดรเจน 10% ออกซิเจน 65% ไนโตรเจน 3% และ mineral หรือเกลือแร่อีก 4% นะคะ เกลือแร่นี่คือธาตุนะ คือแร่ธาตุนะคะ มันคือจำเป็นนะคะต่อการทำงานของร่างกายมากๆเลยนะคะ เกลือแร่เนี่ยแม้จะจำเป็นนะคะ แต่ถ้าเราใช้ในปริมาณที่สูงเนี่ยจำไว้นะ แร่ธาตุและเกลือแร่เนี่ย ถ้าเราใช้หรือกินในปริมาณที่สูงเนี่ยให้พิษได้นะคะ อย่างเช่นเหล็กในคนไข้ทาลัสซีเมีย หรือ zinc ที่เราบอกว่าถ้ากินสูงจนเกินไป จะไปลดการดูดซึมของ copper หรือถ้าเรากินแคลเซียมสูงจนเกินไป อันนี้ก็ไม่ดีต่อระบบหลอดเลือด เห็นไหมนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนเกลือแร่ที่เราได้รับเพียงพอและเยอะจนเกินไปคือโซเดียมคลอไรด์ค่ะ อยู่ในอาหารที่เรากินกันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นส้มตำของเค็มอะไรต่างๆเนี่ย เราได้รับโซเดียมคลอไรด์มากจนเกินไป นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคความดัน ถ้าใครอยากจะกินเกลือแร่นะคะ แร่ธาตุแมกนีเซียม แคลเซียม zinc นะคะ ต่างๆที่เราแนะนำมาเนี่ย ให้กินเป็น form amino acid นะคะ นางจะชื่อว่า amino acid chelate อันนี้จะปลอดภัยและไม่เป็นพิษนะคะ ให้กินเป็นฟอร์มนี้เนาะ แร่ธาตุเกลือแร่ที่เราควรได้รับเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำค่ะ แต่ต้องเป็นน้ำแร่ แต่ทุกวันนี้เรากินน้ำอะไร น้ำ RO น้ำกลั่นนะคะ พวกนั้นไม่เหลือแร่ธาตุอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ถ้าคุณอยากจะสุขภาพดี เริ่มต้นจากน้ำแร่ค่ะ น้ำแร่ไม่ได้ส่งผลต่อในเรื่องของนิ่วในไตนะ ไปศึกษาใหม่นะคะอ๋อโอเคเนาะ แล้วก็กินผักที่ปลูกจากดินนะคะ กินธัญพืช กินข้าวโพด มะม่วงหิมพานต์เนี่ยได้นะคะ เอาเป็นว่าทุกคนเห็นภาพชัดยังว่าทำไมเราต้องกินสารเสริมอาหารเพิ่มหรืออาหารเสริมเพิ่ม แต่ว่าเวลาเราจะกินเนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่ต้องกลัว เราจะมาทำเป็น episode ย่อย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 วันนี้ขอขอบคุณชีตนะคะ ชีตเรียนจากอาจารย์พัฒนานะคะกลัวเดี๋ยว episode ถัดไปเราจะมาแชร์ข้อมูลทุกอย่างที่เราเรียนนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้และก็สุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ฝากไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะซื้ออาหารเสริมมากินเนี่ย เช็คข้อมูลของ มาตรฐานของอาหารเสริมที่เราจะกินนะคะว่ามีมาตรฐานหรือเปล่านะคะ มีอย.ไหม ปริมาณที่กินเป็นยังไง ระยะเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย บ๊ายบายค่ะ
You flower. I hope he holds your hand. Give you all his hours when he has the chance.